สวัสดีครับวันนี้ร้านโฟล์คมิวสิกนะครับก็มีกีตาร์มาแนะนำกันเหมือนเช่นเคยนะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็น Yamaha เอฟ จี อ่า สามศูนย์หนึ่ง นะครับ ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด Made in Japan นะครับ ก็เป็น All Laminate นะครับไม้หน้าเป็น ezo spruce นะครับ back side เป็น rosewood ก็สวยงามมาก ก็ริ้วรอยถือว่าน้อยมากนะครับ อ่าดูรวมนะครับ ก็ ผิวพรรณดีมาก ครับ จะมีตำหนิขอบไม้ข้างนิดหนึ่งนะครับ ก็ดู ไม้หน้านะครับ สวยมาก ครับปิดแต่งใหม่เรียบร้อยนะครับ โลโก้ชัดเจนนะครับ สวยมาก ลูกบิดเดิมนะครับ สวยงามคอนี่รอยแทบไม่มีเลยนะ ไม้หลัง ครับ สามชิ้นสวยงาม ครับก็ดูรูปประกอบนะครับ ก็ดูคลิปเป็นหลักนะ พอรูปจะมีแสงควรเยอะนะครับ อ่า ก็ดูตั้งแต่ binding ดีกว่านะครับ อ่าครับ สวยงาม นะครับ อันนี้รอยเดี๋ยวบอกที่หลังนะครับตรงนี้ก็เขามีจุด ด้านหนึ่งครับ ก็ดูนะครับ สวยงาม กับ ไม้หลังสามชิ้นนะครับ สวยมาก ตัวนี้ตำหนิก็จะมีไม้ข้าง นะครับ ตรงนี้ที่หนึ่ง นะครับ นี่เป็นน่าจะเกิดจากที่ว่าใส่กระเป๋าแล้วก็เจอ ซิปนะครับ หัวซิป เนี่ย มันก็เป็นอย่างนี้ คือที่ประมูลมาเนี่ย ตรงนี้เขาไม่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ก็เป็นแค่ผิวแลกเกอร์นะครับ ไม่ได้ เป็นรอยหนักนะครับ ไม่ถึงเนื้อไม้นะครับ ไม่ถึงเนื้อไม้นะ ก็เป็นรอยเนี้ยแบบจิ้มๆเล็กๆๆอ่า ก็เป็น น่าจะเกิดจากซิปนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะ อ่า ฝั่งนี้ก็มีด้านบนนิดนึง ก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะครับ ก็มาดูตัวจริงนะ ก็คือตัวจริงสวยมาก ผิวพรรณสุดยอดนะครับ สวยมาก ตัวนี้ก็มาช่วงเดือนมกรานะครับ ก็คือกีตาร์ที่มาเนี่ยเป็นล็อตๆเนี่ยผมจะทำตัวที่ว่า สวยงามนะครับ ลงขายก่อนนะ ตัวที่มีตำหนิก็คือทยอยทำมาเรื่อยๆ ก็จนไปถึงตัวนี้นะครับ ตำหนิเหมือนที่บอกเมื่อกี้ครับ ก็ไม่ได้ผลกับเรื่องเสียงเรื่องโครงสร้างนะครับ เดี๋ยวมาฟัง sustain กันนะครับ สายหก สายห้า สายสี่ สายสาม สายสอง สายหนึ่ง ครับ ดีดเบานิดหนึ่ง ก็คือเสียงทุกอย่างโอเคหมดนะครับ เอ่อ เรื่อง ปีที่ผลิต serial number นะครับ ก็อยู่ใต้ตรงนี้นะ เป็น บนเหล็กขันคอเขาปั๊มไว้ ตัวนี้ก็ชัดเจนมากนะครับ ก็ไปได้ดูได้ครับ อ่า ก็คือ สามศูนย์หนึ่ง ที่ว่าเอามาขายเนี่ย ก็ เอ่อ เยอะมากนะครับ ที่ผ่านมาก็ดู serial number ตรงที่บอกเมื่อกี้ครับ ลองเช็คดู ครับ เดี๋ยวฟังเสียงเกาเล็กน้อยครับ ครับเสียงก็ถือว่าโอเคทุกอย่างครับ ก็มาลองได้ครับที่ร้านโฟล์คมิวสิคสัตหีบขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ